อันนี้เขื่อนลำบอง บ้านนั้น บ้านตาดใฮ เพิ่นเฮ็ดจุดเช็คอินใหม่ สถานที่ท่องเที่ยวของบ้าน บ้านนั้นตาดใฮ เพิ่นเฮ็ดใหม่ เพิ่นเปิดไปใหม่ๆ อยู่ สะพานเชื่อมฮัก อันนี้ชาวบ้านเพิ่น เจ้าหน้าที่ อบต. หรือไหม สะพานเชื่อมฮักบ้านตาดใฮ โอ้ เพิ่นเฮ็ดใหม่ โอ้ เฮ็ดงามๆ นี่แหม คือบ่เฮ็ดให้แน่นี่แหม พ่อเขียว นี่แหม เฮ็ดอันงามไปได้ คันเฮ็ดใส่วัดเฮานี่แหม จังซี่แหม โค้งซี่นะ <laughs> สาธุ
อย่าเพิ่งถ่ายนะคะ
เอ้า
อย่าเพิ่งถ่ายนะคะ
บ่ถ่ายดอก มันเปื้อน มันเปื้อน มัน
เอาไปอยู่โรงเรียนแหม
เอ้า คนบ้านเฮาตัวนี้ ว่ามัน โอ้ ฮะ โอ้ คือดีแท้วะ สะพานเขาเจ้าเอาเหล็กเฮ็ดเลยนี่ สะพานเชื่อมฮัก แต่ที่เด็กน้อยไปเหยียบเล่นมันสิบ่มื่นตุยลุยบ่นี่ ดีไหม
ตัวนี้มันนั่น เอา ตัวนี้จะเป็นตัวยึด
เออ แม่น โอ้ อย่างดีเลยนี่ ป๊าด มาตรฐานโลกเลย มาเที่ยวเด้อ น้ำก็ใส ป๊าด น้ำแหม ใสขนาดเลย มีอดีตอยู่บ่ <laughs> จิปซี่ จิปซี่ได้โอกาสแล้ว
ลักนักเลยนะเขาเจ้า
โอ้ย
ที่นั่น
ฮะ
มีแนวค้ำขึ้นมันบ่
มัน
ตัวนี้ดินเลย
ลอยน้ำเด้ทั้งใต้ก็ ทั้งใต้ก็บ่มี มีแต่สองปีกนี่แหละ
ใส่บวกตัวนี้ตัวลอย
ตัวลอย ก็จะเอาเหล็กครอบ เป็นเหล็กครอบ ทนกว่าตั้งแต่ก่อนอยู่นี่ ก็สิซ่อมบำรุงปีละเที่ยงสินะ
บ่เราก็พยายามมันหัวตักตกไหล แต่เลือดไปยื่นโอ้โห
เออ เนี่ยปีก ขากลับมาอาบน้ำนี่บ่เฮา
ลูกอาหารเนาะ
โดดน้ำได้สบายเลยนี่ มันมีสองบ้านหนึ่งดอกบ่ฟ้าวบ่ฟ้าว <laughs> เนาะเป็นแต่โดดน้ำเนาะ น้ำใสอีหลีเว้ย
ย้อนว่ามันมีจอกนี่แหละ
แม่นมันนั่นมันบ่มาเคลื่อนเขื่อนเฮา
นั่นว่า โดดน้ำด้วย เนี่ยประมาณนั้น
เพิ่นเฮ็ดแล้วใหม่ๆเขาจะเปิดใหม่ๆนะ เปิดวันอาทิตย์วันหันเด้
ว่ามาเปิดนี่ล่ะ
โอ้เปิด
ผู้ว่าอย่างดีเด้อมานี่
ว่ามาเปิดอย่างดี พระมาบ่แม่น 30 40 ลูกพุ่นติ
เดี๋ยวมาไปเชื่อนู่นอ่างเก็บน้ำอยู่เนาะ
พระย่างตั้งแต่พุ่นฮอดพุ่นแหม
แม่น
เป็นแถวเรียนกันไปเลยพระย่าง
ไปย่างคุณแม่ย่างไปเรื่อยไปแหน่กระเทียเขาเจ้ามีรางวัลให้อยู่พุ่น
เขื่อนลำบองอ้ายกับน้องก็นั่งคุยกัน
เออ
เมื่อคืนวันนั้น
ร้องคือพระสวดมนต์เลย
น้ำมันเล็กกูนอนเลยเนาะ
ว้าย ภูเขา ภูเขาเป็นลูกเนาะ
มันมีสามแง่มเนาะจากเนาะไหลมาร่วมกันเนาะเพิ่นว่า
แม่น
สามคืน
เออปลาขาวสอย
น้ำสามทางมาจอดกัน
ปลามันบ่ย่านคนเสยป่ะพุ่นน่ะ โอ้มันสิได้เคยกินของเงียได้นี่
ว่าแหกอะไรเนี่ยอาจารย์เนาะ
ว้ายได้อะเนาะ ปลา โอ้ย น้ำใส น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลา สะพานเชื่อมฮัก ฮะ ทีมงานบ่เข้ามาฮอดพี้บ่ ที่ ยังว่าน่ะ ย้อนแสง ถ่ายบ่ ให้มานั่งไหม บ้านท่าลาด
ผู้หนึ่งอยู่นี่คือว่าหยุดว่าซั่นหั่น
เออ หยุดนะ พระอาจารย์นั่น
จ้า พระอาจารย์ก็พามา เอาพระอาจารย์ถ่ายของ
จิปซี่เรามาหั่น เราว่าหยุดน่ะ ยายเลิศ ย่าเลิศ
จ้า เข้าไปพุ้นล่ะค่ะ พระอาจารย์ ไปถ้ำย่าเลิศ งามๆ
ถ้ำย่าเลิศ ไปเบิ่งอันหม่องเขาเจ้ามีพระพุทธรูปกัน มาไหว้ขอโชคขอชัยแล้ว เลขลาวบ่ ยังเสียงจิปซี่บ่
ตะกี้เพิ่นเฮ็ดอันที่มาตะกี้เพิ่นบ่ทัน
พญานาคเพิ่นปั้นใหม่ตัวนี้
เนี่ย
เออ นี่มีแนวเสี่ยงโชคอยู่นี่เด้
จ้า ว่าสิเสี่ยงเลยพระอาจารย์
ถืกให้เขาเจ้าซาว่าเบิ่งดู จังว่าแล้ว คนที่ โอ้ย คนแตกตื่นมาเที่ยวขนาดเด้
ตามไปนะ เออ มื้อแลงข้าสิพาสิเฮ็ดแล้ว
จะสุยแล้วติ
มันมาหามสุยตรงเป๊ะเลย แกก็ไฟห้องนี่
เอาพี่
อีอุ้ย
ว่าจังได๋จังถูก ไม่ นี่เราก็ใส่มาสิแล้ว ย่ำไปใส่มาใส่
โอ้ นี่เทียน ใส่เทียนคู่หนึ่ง
โอ้ เริ่มทำพิธีกรรมทางศาสนาแล้ว
เอาใส่แห้ง
ๆ ใส่แห้ง ใส่แห้งเอา
บ่ต้องแข้งมันดอก มันออกเอง ปรากฏว่า
ได้เลข 3 ตัวเดียวค่ะ โอ้ย บ้านเลขที่หนูไปบ้านเลขที่ 3 เป็น 3 ตัวเลยพระอาจารย์
เอา เขาเจ้า เขาสิเฮ็ดจั่งใด๋ โอ้ เขาไปอ่านพุ้น ไปอ่านอยู่ใบ อ๋อ
เขาก็เบิ่งไปเบิ่งไป ใบที่ 3
เอาใบที่ 8
มันก็บ่ตกแบบ วันที่บ่ให้บ่ เงินก็บ่ได้
โอ้ย นั่นละ
ไปเบิ่งใบ
เลขที่ 11 แม่น เลขที่ 8 ไปเบิ่งใบที่ 4 ย่านไหนล่ะ
นี่เด้ เบิ่งดู โอ้ย นี่เด้ อะไร
ที่นี่เดิน ขาเดินกลับ ตาดใฮ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นมาเปิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ ขากลับออกไป น้ำใส น้ำใส วิวดี สุดสะพานน่ะ ตาดใฮ ตาดใฮ งามอีหลี พาเฮา คุณแม่ เพิ่นเปิดใหม่ๆ ก็เลยอยากมาเบิ่งนะ เพิ่นเฮ็ดแล้วใหม่ๆ